คลิปนี้เราจะมาแนะนำปั๊มน้ำ DC 12 โวลต์นะครับ ยี่ห้อลิงมิงนะครับ รุ่น ZQB 6X8-12 นะครับ ตรงนี้นะครับ จากประเทศจีนนะครับ ซึ่งใช้ไฟฟ้า 12 โวลต์ 120 วัตต์ อัตราการสูบน้ำ 6,000 ลิตรต่อ 1 ชั่วโมง ขนาดท่อปล่อยน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ ท่อปล่อยน้ำ 1 นิ้วนะครับ หรือ 25 มิลลิเมตร ส่งน้ำได้สูง 6 เมตรครับ ซึ่งใช้ได้กับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ เสียบได้กับแบตเตอรี่รถยนต์ หรือว่าแผงโซลาร์เซลล์นะครับ สายไฟยาว 2.4 เมตรครับ สีน้ำตาลเป็นขั้วบวก สีน้ำเงินเป็นขั้วลบ อันนี้ขั้วบวกครับ อันนี้ขั้วลบนะครับ สีน้ำเงิน ซึ่งมีอุปกรณ์ที่มากับตัวเครื่องทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกคือตัวเครื่องสูบน้ำนะครับ คือตัวนี้นะครับ เครื่องสูบน้ำ ก็จะมีบริเวณตัวเครื่องนะครับ มีฐาน มีท่อปล่อยน้ำ มีสายไฟ ชิ้นที่ 2 ก็จะเป็นหัวฉีดรดน้ำนะครับ หัวฉีดรดน้ำ ตัวนี้ก็จะนำสายยางต่อเข้าต่อที่ท่อปล่อยน้ำนะครับ และส่วนปลายสายมาต่อครับเข้ากับหัวฉีดรดน้ำนะครับ ตัวนี้รดน้ำออกทางนี้นะครับ ตัวที่ 3 ก็จะเป็นข้อต่อนะครับ ข้อต่อสายยาง ตัวนี้ก็จะใช้งานสำหรับสมมติท่อสายยางสั้น เราจะต่อ2ท่อนแล้วก็นำท่อสายยางท่อที่ 1 ใส่ฝาตัวนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปในช่องนี้ แล้วก็ล็อกเข้าไป อีกข้างหนึ่งก็ต่อเช่นเดียวกันครับ สายยางอีกข้างหนึ่งเข้าช่องนี้ แล้วก็ต่อที่นี่ แล้วก็หมุนตัวนี้ล็อกเข้าไปนะครับ เป็นการต่อท่อนะครับ ชิ้นที่ 4 เข็มขัดรัดท่อนะครับ คุณสมบัติใช้งาน ทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็น สูบน้ำในบ้านรดน้ำต้นไม้นะครับ ล้างรถหรือสูบถ่ายน้ำใส่ถังเก็บน้ำไว้ใช้นะครับส่วนในเรื่องการเกษตรจะเป็นจำพวกแปลงพืชหรือแปลงผัก ที่อยู่ไกลไม่มีกระแสไฟฟ้าเข้าถึง วิธีการใช้งานก็ง่ายครับเพียงแค่นำเครื่องสูบน้ำ ไปในบริเวณที่ต้องการใช้พร้อมกับแบตเตอรี่ หรือแผงโซลาร์เซลล์นะครับและต่ออุปกรณ์ต่างๆ ให้เข้ากันนะครับ ปั๊มน้ำ DC 12 โวลต์ข้อดีก็คือสามารถนำไปใช้ได้ในที่ที่ไม่มีกระแสไฟฟ้านะครับ เพราะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่รถยนต์หรือแผงโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็จะใช้ไฟฟ้าเพียงแค่ 12 โวลต์ จึงไม่เป็นอันตรายในเรื่องไฟฟ้าดูดหรือกระแสไฟฟ้าช็อต ที่อาจจะทำอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ ข้อควรระวังปั๊มน้ำตัวนี้เวลา ใช้งานควรจะ ตรงนี้ควรจะจุ่มน้ำนะครับ จุ่มลงไปในน้ำนะครับแล้วเปิดใช้งานไม่ควรยกลอยในอากาศนะครับ เพราะถ้ายกลอยอาจจะทำให้มอเตอร์ไหม้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานของเครื่อง ปั๊มน้ำ DC 12 โวลต์กันนะครับก็จะมี กำลังดูดน้ำแรง มากน้อยเท่าไหร่ครับ ขั้นแรกเราเตรียมวัสดุและอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีเครื่องปั๊มน้ำ DC มีท่อสายยางนะครับ ยาว 8 เมตรนะครับท่อสายยางนี้ยาว 8 เมตร แล้วก็ มีสายไฟ ต่อเชื่อมกับ อุปกรณ์แบตเตอรี่นะครับใช้ไฟจากแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบกันให้ดูนะครับ ขั้นแรก เตรียม ท่อสายยางนะครับ ต่อเข้ากับ ท่อปล่อยน้ำของเครื่องปั๊มน้ำ DC 12 โวลต์นะครับขนาด 1 นิ้วนะครับท่อปล่อยน้ำหรือ 25 มิลลิเมตร เรานำเข็มขัดนะครับรัดท่อใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็สวมลงไปที่ ข้อต่อ ของปั๊มน้ำ DC 12 โวลต์นะครับแล้วก็สวมลงไปนะครับ สวมเสร็จแล้วนำสกุไลนะครับ ขันให้แน่นนะครับ ป้องกันท่อสายยางหลุดนะครับ ขั้นต่อไปเดี๋ยวทดลองต่อ ปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าเครื่องปั๊มน้ำครับ เพื่อทำการสูบน้ำนะครับ เรานำสายไฟไปต่อกับแบตเตอรี่นะครับ สายสีน้ำตาลคือขั้วบวกนะครับ สายสีน้ำเงินคือขั้วลบนะครับ เดี๋ยวต่อครับ ขั้วบวกนะครับต่อ ที่สายสีน้ำตาลนะครับ ส่วนสายสีน้ำเงินอันนี้นะครับต่อกับขั้วลบนะครับ นี่นะครับ ความแรงของน้ำนะครับเครื่องปั๊มน้ำDC ใช้ไฟเพียงแค่ 12 โวลต์จากแบตเตอรี่นะครับหรือจะใช้ต่อกับพลังงานแสงอาทิตย์โดยตรงก็ได้นะครับ จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ กำลังไฟก็ 12 โวลต์เท่ากับแบตเตอรี่นะครับ ต่อจากปลายสายนี้ได้เลยนะครับ สามารถไปใช้งานในพื้นที่ที่กระแสไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับ อันนี้สาธิตความแรงของน้ำนะครับ เครื่องปั๊มน้ำDC 12 โวลต์นะครับ อันนี้เราใช้ท่อสายยางขนาดยาว 8 เมตรนะครับอันนี้ 8 เมตรนะครับ ความแรงยังได้แรงระดับนี้นะครับ อันนี้อัตราการสูบน้ำได้ 6,000 ลิตร ต่อ 1 ชั่วโมงนะครับ ความส่งสูงได้ทั้งหมด 6 เมตรนะครับ ตั้งสายยางขึ้นไปส่งได้ 6 เมตรนะครับ ส่งขึ้นสูงได้ 6 เมตรนะครับ อันนี้สาธิตความแรงดันของน้ำครับ ใช้ไฟเพียงแค่ 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบอุปกรณ์อีกตัวนึงครับเป็น หัวรดน้ำนะครับที่มากับตัวเครื่องแถมมาให้นะครับ เดี๋ยวเราปิดกระแสไฟฟ้าก่อนนะครับ อันนี้เราทำการต่อ หัวรดน้ำกับปลายสายยางนะครับ ปล่อยกระแสไฟฟ้าได้เลยครับ อันนี้เราจะเพิ่มแรงดันน้ำได้ครับปรับระดับได้ครับความแรงนะครับ ปรับเป็นฝอยได้นะครับ หรือจะปรับให้พุ่ง ตัวนี้แถมมากับเครื่องนะครับ ปรับระดับได้ตามต้องการนะครับ แรงไหมครับ เวลาเราปล่อยกระแสไฟฟ้านะครับเราไม่ควรยกตัวเครื่องขึ้นให้ลอยออกจากน้ำนะครับเพราะอาจจะทำให้มอเตอร์ไหม้ได้นะครับ เราควรจะจุ่มน้ำไว้ตลอดเวลานะครับ เวลาทำการปั๊มน้ำหรือปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปถ้ายกลอย ปั๊มน้ำอาจจะไหม้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นประสิทธิภาพของเครื่อง ปั๊มน้ำ DC 12 โวลต์ ยี่ห้อลิงมิงนะครับจากประเทศจีนนะครับ ตอนนี้เรามาทดสอบ การส่ง น้ำได้สูงของปั๊มน้ำ DC 12 โวลต์กันนะครับ ว่าจะส่งน้ำได้สูงกี่เมตรนะครับ เดี๋ยวมองดูตามท่อ PVC ด้านหน้านี้นะครับ ท่อ PVC ด้านหน้านี่ที่ซูมขึ้นไปนี่สูง 4 เมตรนะครับ ส่วนปลายสายข้างบนที่น้องยืนถือ สายฉีดน้ำอยู่ นั้นความสูง 5 เมตรนะครับถือว่าแรงน้ำ จะปล่อยได้แรง มากน้อยสักเพียงใดนะครับ ปลายท่อสูง4 เมตรนะครับส่วนตัวที่ น้องยืนอยู่นั่นสูง5 เมตร น้ำก็ยังไหลได้แรงอยู่นะครับ